กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกับไม่ผม Ragnarok Origin นะครับตอนนี้นะครับตัวเกมได้มีการอัปเดต rune อาชีพเข้ามาใหม่นะครับจริงๆอัพมาสักพักแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกพี่มีเวลาจริงจังนะฮะฉะนั้นวันนี้เป็นคลิปที่ดองไว้นะครับเรียกว่าดองคำถามดีกว่านะครับเราจะทำให้ดูนะครับว่าทำไมพี่ถึงบอกว่า Wizard นี่เมื่อก่อนแม่งโคตรเก่งแล้วก็กลับมากลางๆตอนนี้แม่งกลับมาพังงาดอีกครั้งนะฮะเพราะ rune อาชีพอันเดียวเลยนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะไป test damage ให้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะค่อยมาสอนวิธี mix แล้วก็เดี๋ยวทำความเข้าใจกับมันนะครับว่ามัน mix ยังไงแล้วทำไมพี่ถึงใช้แบบนี้แล้วคุณจะ mix เองได้แบบสุดยอดนะครับแล้วถ้าใครเจอแบบ mix ที่ดีกว่านี้แนะนำกันได้นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะไม่เป็นเสียเวลานะครับเดี๋ยวพี่จะให้ test ดูนะครับมีสอง test นะครับนั่นคือ test เก่านะครับอันนี้คือ test ใหม่แล้วนะครับคือที่พี่ mix แล้วนะครับพี่ mix เป็นแบบแบบใหม่แล้วครับให้มันเข้ากับไอ้พวก rune อาชีพแล้วนะครับและอันนี้คือแบบเก่านะครับที่แบบเราเล่นๆกันนะครับสมัยก่อนนะครับก็คือใช้ไฟกับสายฟ้าถูกป่ะใช้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะไปลองยิงให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับของทั้งหมดถอดออกหมดเลยครับตอนนั้นหลายคนบอกพี่มึงแบบใส่เปอร์เซ็นต์เอาออกให้หมดแล้วนะครับตามตามสั่งเลยเอาออกให้ดูเลยเอาออกให้หมดเลยนะครับส่วน rune อะไรแบบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ให้ดูแล้วไม่มีนะครับไม่มีสักนิดอ่ะให้ดูอีกรอบนะครับไม่มีเลยถอดเกลี้ยงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะพร้อมแล้วไปนะครับกดเข้าไป training ground ลุยครับโอเคนะครับเมื่อเข้ามาในนี้นะครับเราจะใช้ mix เก่าให้ดูก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนให้กลายเป็นดินนะเพราะเมื่อกี้พี่ใช้ไฟอยู่หรือว่าพี่ใช้เซตไฟนะครับปึ๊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 บเปลี่ยนเป็นดินนะครับดินอยู่ไหนวะนี่นะครับ medium boost อะไรแล้วแต่ไม่สนใจนะครับเราพี่หลบแล้วเป็น L Demon หมดนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเราจะยิงกัน pure ๆนะครับอ่ะเพื่อให้แบบมันเหมือนกันทั้งหมดนะครับที่จะเปิดอันนี้นะครับแล้วก็เรียกออกมาครับให้เปิดด้วย ulti นะครับแล้วก็ไม่มีลูกแก้วเหลืออยู่เลยนะฮะทุกครั้งจะเหมือนกันนะครับอ่ะพร้อมแล้วไปครับลุยครับลุยครับลุยครับนะครับดู mix เก่านะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะ test แค่ที่สามสิบวิพอนะครับสามสิบวิก็รู้เรื่องนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้มันยิงไปนะครับนี่ครับนี่ก็ mix เดิมๆนะครับก็ยิงแตะลูดลูดขึ้นไปนะครับเมื่อแบบถึงเราก็ยิงสมุดนะครับอ่ะใช้ Terra สลับไปสลับมาอยู่แค่นี้นะครับส่วนเทคนิคที่แบบว่าจะทำให้ลูกแก้ว Terra เต็มตลอดเวลาเราเอาออกนะครับเพราะว่าอันนั้นต้องเล่นมือนะฮะเราจะไม่พูดถึงเลยนะครับเราจะเอาแค่นี้นะครับนะยี่สิบห้าแล้วครับเดี๋ยวขอโฟกัสก่อนนะครับเดี๋ยวขอโฟกัสก่อนนะครับโอเคมาครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจดไว้นะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับอ่ะแล้วเราก็ reset ทิ้งนะครับเราก็ reset ทิ้งครับเหมือนเดิมครับเราจะแบบเคลียร์ออกมาเคลียร์ออกมานะครับห้า ห้าดอกพอครับกดให้หมดนะครับอ่าเมื่อหมดแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับเราก็ยิงเข้าไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจะไกลๆไม่มีผลนะครับเพราะว่าไอ้เฟืองที่แบบระยะไกลเราเอาออกแล้วนะครับเดี๋ยวดูไปนะครับว่ายังไงนะครับไปฮะสามสิบวิครับ อ่ะมาครับเจ็ดห้าศูนย์นะครับไม่ขอ test ต่อแล้วนะครับพี่เคย test มาแล้ว damage มันสวิงอยู่แถวๆนี้แหละนะครับนี่คือบิวเก่านะครับยิงแบบแพ้ทางนะเดี๋ยวเราไปดูบิวใหม่นะครับคือพอเราเป็นด้วงเนี่ยนะครับมันจะสร้างความรำคาญมากครับคือแม่งเปลี่ยนไม่ได้ครับอ่ะออกไปแล้วเข้ามาใหม่ครับอ่ะเปลี่ยนบิวใหม่นะฮะ เอ่อปึ๊บนะครับนี่เราจะใช้บิวใหม่นะครับ mix ใหม่หมดเลยนะครับเห็นป่ะใช้ดินไฟนะ mix ใหม่ดินไฟครับจะ mix อื่นก็ได้ครับเดี๋ยวคุณดูครับนะฮะอันนี้พี่ test ยังไม่ครบทั้งหมดนะครับ อ่าไปเข้าไปครับรุยครับ อ่ะก่อนจะยิงให้ดูอีกรอบนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวบางคนบอกพี่มึงสอดไส้ไม่มีนะไม่มีนะเอาออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็นะครับ rune learn ไม่มีนะครับ skill นะครับเป็น mix ใหม่ทั้งหมดนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับอย่างแรกเหมือนเดิมครับเปิดครับนี่ Earth Stain ก่อนนี่เป็นไงท่าสวยมากนะครับปื๊บป๊าบปื๊บป๊าบนะครับเกิดมาไม่เคยใช้เลยนะฮะไปลูกยิง นี่มาเรียบร้อยครับทุกคนเอาใหม่ครับลืม set stat นะฮะ sorry นะครับเป็นเป็น Earth ใช่เป็น Earth นะครับเป็น Earth เป็น Earth เดี๋ยวรอนี่ครบก่อน กดนะครับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าครับเมื่อห้าแล้วเราก็ยิงนะฮะไป ยิงจัดไปนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าถูกป่ะเอเวอเรสประมาณเจ็ดหกนะครับมันอยู่ประมาณนั้นแหละนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ นี่ยังไม่ทำอะไรเลยเลขแปดนำเลขแปดนำครับ เลขแปดนำหมดนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ สิบเก้าโหขึ้นขึ้นมันขึ้นโหดขนาดนี้เหรอโหดไปปะวะกดอะไรผิดปะวะ ใช่เหรอวะ damage มันขนาดนี้เหรอตอน test มันไม่แบบนี้นะ เฮ้ย damage เวอร์ไปปะวะ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เวอร์ไปปะเนี่ยหนึ่งสามแปดเก้าป่ะทุกคน หนึ่งสามเก้าแปดใช่เหรอ ตอนพี่ test แม่งได้แค่แปดร้อยกว่าเอง เวอร์ไปปะ เอาใหม่ อาจจะมีอะไรผิดพลาดนะครับทุกคนการ์ดก็ถูกแล้วป่ะเราเปลี่ยนแค่เป็นเออถูกแล้วเป็น Earth เออถูกถูกนะฮะอ่ะ อ่ะมันจะแรงเรื่องของมึงละ อ่ะไป นะครับยิงเข้าไป นะครับ test มานะครับเดี๋ยวดูใหม่ครับเมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะแบบดวงดีติดนู่นติดนี่ติดอะไรเยอะจัดนะครับมันเลยพุ่งขนาดนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูใหม่นะครับ เออเนี่ยแหละต้องประมาณนี้แหละแปดร้อยกว่าเก้าร้อยเนี่ยเออไม่ถึงพันสามหรอกพันสามมันเวอร์ไป มันจะ lucky ดวงดีอะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะไปครับ ยิงไป เฮ้ยแต่มันก็ไม่มีน่าจะมีอะไรติดเปอร์เซ็นต์แล้วป่ะเพราะเราถอดออกหมดป่ะ เออ อ่ะช่างมัน ช่างมัน นะครับนี่หนึ่งสี่ ใช่เหรอวะเบรก นี่นี่หนึ่งสี่หกศูนย์ครับ น่าจะใช่แหละนะครับ ดูนะ damage ต่างกันเกือบสองเท่านะครับนี่คือบิวใหม่เลยนะนี่คือบิวใหม่จากใจเลยนะ อ่ะเพื่อความชัวร์นะครับพี่ก็เวอร์เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ตอน test พี่อยู่แค่ประมาณแปดร้อยกว่าหรือพี่จดผิดก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวขอลองอีกทีนึงนะครับ เอาแบบชัวร์ๆนะครับเราจะสอนทำบิวใหม่แล้วนะฮะ ปึ๊บครับไปครบแล้วยิงฮะครบแล้วยิงครับยิงไปนะครับ ใส่ไปนะครับถ้ามันพัน up เหมือนเดิมก็ตามนี้นะครับแสดงว่าพี่จดค่ามาผิดนะครับ น่าจะใช่พี่น่าจะจดค่าอะไรมาผิดแล้วล่ะนะครับตอนแรกนะครับ ขึ้นพันตลอดนะครับขึ้นพันตลอดนะครับ บางคนบอกพี่ทำไมตัวมึงกากขนาดนี้นะครับกูถอดของนะครับ กูเอาการ์ดออกด้วยเอาเอาทุกอย่างออกหมดอะเอาแบบเปอร์เซ็นต์ออกหมดให้ damage มันนิ่งๆอะนะครับ เอ้ยเอ้ยโอ้โห ไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ครับ นะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับเอเวอเรสนะครับง่ายๆเลยประมาณ หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ แถวๆนั้นเซกลมๆประมาณนี้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่า damage ขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยนะคำถามคือพี่แม่งขึ้นมาขนาดนี้ได้ไงวะมันมันโหดไปเป้าวะนะครับอ่ะอันนี้เรารู้แล้วนะถ้ายิงแบบแพ้ทางนะมันจะประมาณนี้นะลองเปลี่ยนเป็น normal นะครับวัดกันที่ normal บ้างนะครับเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น natural นะครับแบบไม่มีผลอะไรเลยนะอันนี้ยิงยิงแบบยิงแบบบิวใหม่ก่อนนะยิงแบบบิวใหม่นะเดี๋ยวเราไปว่ากันนะ เอ่ออันนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ถูกป่ะมาเปิดมาครับ โอเค มา เดี๋ยวดูบิวใหม่นะครับ test ทีสองทีพอนะครับแล้วค่อยกลับไปดูบิวเก่านะครับ natural เนี่ยน่าจะแบบไม่ต่างกันเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ อ๋อชัวร์แหละแสดงว่าพี่จำผิดพี่น่าจะจำ damage พวกแบบของของธาตุปกติมาใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวรอดูไปนะครับอันเนี้ยจะจบประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย ครับ ที่จดไว้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับยี่สิบแล้วนะครับ สาม โอเคมาครับแปดเก้าศูนย์นะครับเดี๋ยวเราจดไว้ก่อนนะครับแค่สองรอบพอนะครับ แปดเก้าศูนย์นะครับ อ่าอันนี้พิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยนะครับว่า normal เนี่ย normal นี่ครับ normal นะครับแปดเก้าศูนย์นะครับ จะได้ไม่งงนะครับอ่ะ reset ทิ้งไปนะครับเหมือนเดิมครับกดครับเรียกครับเปิดด้วย ulti นะครับให้เหมือนกันทุกคนนะฮะ แล้วก็ใช้ให้หมดนะครับเพื่อไม่ให้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ยิงไปลูก ไปใส่ไปใส่ไป รอนะครับสามสิบวินะฮะ โอเคนะครับ อยู่ที่ เก้าแปดศูนย์ นะครับ อันนี้คือพวกแบบ normal นะฮะ นี่คือบิวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบิวเก่านะครับ บิวเก่าต้องออกนะ แล้วเข้ามาใหม่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับ โอเค เรากลับไปใช้บิวเก่านะครับ อ่ะ เข้าไป เข้าไปเลย เข้าไปเลยนะฮะ บิวนี่ครับ training เก้า party training นะฮะ เข้ามาเลยนะครับ อันนี้เป็น normal ทุกอย่างเหมือนเดิมตามปกตินะครับ เป็นบิวเก่าแล้วนะครับ เป็นสายไฟนะฮะ เคลียร์ทิ้งครับ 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 เคลียร์ทิ้งให้หมดครับ ห้าอันนะครับ โอเค จากนั้นยิงครับ ยิงครับ จริงๆอ่ะ ดูทีเดียวมันก็รู้เรื่องแล้วครับ damage มันต่างกันแบบเวอร์อ่ะ คือแบบแทบไม่ต้องไป test ลุ้นอะไรเยอะแยะครับ คือคุณจะเห็นแล้วว่าแบบ เฮ้ย มัน มันต่างกันชัดเจนมากอ่ะ ชัดเจนแบบเห็นได้ชัดอ่ะ อันนี้แปดเก้าศูนย์ เก้าแปดศูนย์ นะ เดี๋ยวดูนะ อันนี้มันจะจบประมาณ ห้าร้อย นิดๆเองครับ ห้าร้อย something ครับ ประมาณ หกร้อย อ่ะ ไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกิน หกร้อย ครับ ตอนนั้นที่พี่ลองนะครับ ไม่เกินครับ ถ้าจะมีก็แบบ หกร้อย หลุดมานิดๆหน่อยๆครับ เอเวอเรสต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบไม่เกิน หก อ่ะ เท่าที่ test นะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ เนี่ยครับ มันอยู่ ห้าเจ็ดห้า นะครับ ห้าเจ็ดห้า นะ อ่ะ จดก็ได้ครับ ห้าเจ็ดห้า นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ว่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ reset ไปนะครับ เหมือนเดิมครับ กดออกมา โอเค ไป ตีไปลูก ตีไปลูก ไป นี่ครับ โอเค ห้าเก้าห้า นะครับ อยู่ที่ ห้าเก้าห้า นะครับ นะครับ เนี่ย ดูง่ายๆเลยครับ เอเวอเรสต์เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ แต่พวกนี้ เอเวอเรสต์อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ครับ damage ห่างเกือบเท่าตัวครับ จากการที่คุณ mix skill เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูแล้วนะ เราจะไม่พูดถึง mix เก่าแล้วนะ เราจะไปพูดถึง mix ใหม่อย่างเดียว แล้วก็เวลาคุณจะดัน damage ยังไงนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ พอ rune นี้มานะครับ เอ ซี ก็ เอ ซี เหอะนะครับ กูพร้อมสู้ damage อะเอาจริงนะครับ หรือว่าดงดึงดันอะไรก็แล้วแต่นะครับ โคตรจะโหดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ และ trick ที่เขาทำให้แบบบิวใหม่อะที่แบบยิงกันแรงๆอะมันทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันครับไปฮะ โอเคนะครับ หลังจากที่เห็น damage กันไปหมดแล้วนะครับ เรามาดูครับว่าบิวมันบิวยังไง แล้วคุณจะ mix ได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วแต่เลยนะ ใครเจอแบบ mix ดี อย่าลืมนะฮะ บอกต่อนะครับ บอกต่อนะครับ ทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ ไอ้ rune อันใหม่ของมันนะครับ ไอเนี่ย ไอเนี่ยนะครับ คือง่ายๆนะ มันจะเขียนอะไรก็แล้วแต่ครับ ง่ายๆ ชัดๆ สั้นๆเลยครับ มันเขียนคือมันเป็นการบ่งบอกว่า คุณจะ mix ธาตุอะไรก็ได้ครับ คุณจะ mix ดินไฟลมก็ได้ครับ คุณจะ mix น้ำไฟลมก็ได้นะครับ คุณจะ mix ไฟคือคุณ mix ได้มั่วหมดเลยครับนะฮะ คือมันจะ mix ได้หมดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ปกติแล้วนะครับไอ้ skill เนี่ยที่มันเป็นของธาตุไฟนะฮะ อ่ะให้ดูครับ อ่ะอย่างลมกันพี่ลมอยู่ถูกป่ะ ลมเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันต้องกินพวกไอ้ status ติดแบบ blaze ของไฟถูกไหม แต่คราวเนี้ยถ้าคุณใช้ rune อันใหม่นะ คุณไม่จำเป็นต้องมี blaze ก็ได้ครับ คุณจะไปติดแบบเป็นอันเนี้ยที่เป็นของแบบ Earth Stain ก็ได้ที่เป็นเป็น Tremble หรือติดเป็น Frostbite ก็ได้ครับ ลมมันจะเห็นว่า Tremble กับ Frostbite เนี่ยนะครับ มันคือ Spark หรือมันคือ Blaze ครับ มันจะเห็นของมันเองครับ มันจะเห็นโดยอัตโนมัติครับนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณ mix ได้หมดเลยนะครับ คุณ mix ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นมันจะทำให้คุณ mix ยังไงก็ได้ คุณสามารถหา build ที่แรงที่สุดได้เลยนะครับ แล้วเวลาคุณ setting หรือเวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ build เวลา set set แบบนี้นะครับเซตแบบนี้ได้เลยนะครับ อย่างตอนเนี้ยเวลาสมมตินะ สมมตินะอย่างเงี้ยถ้าพี่จะตีมอนน้ำนะ พี่จะใช้ลมเป็นตัวยิงธรรมดาอันนี้ปกติอยู่แล้วถูกป่ะ จากนั้นพี่จะเปิดด้วย Earth Stain นะครับ แล้วก็ใช้อันนี้เป็นตัวยิงนะครับ เพราะฉะนั้น step เวลาการเล่นนะครับ หรือเวลาเวลาคุณตั้ง auto เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าอ่ะถ้าพี่เป็นแบบนี้ปุ๊บ มันจะเปิดด้วย Earth Stain ก่อนนะครับ เพราะที่พี่เซตไว้ถูกไหม จากนั้นมันจะยิงด้วย Arc Lightning นะครับ แล้วจากไอ้โทษทีครับ มันจะยิงด้วย Chain นะครับ แล้วก็ตามด้วย Earth Stain แล้วก็ยิงด้วย Chain อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น step วน loop ของมันแบบนี้นะครับ นี่นี่คืออะไรที่ค่อนข้าง work แล้วนะครับ ค่อนข้าง work นะครับ หรือหรือหรือบางคนจะสลับแบบนี้ก็ได้นะครับ จะสลับเป็นแบบนี้ เอา Earth ไว้หลัง เอานี้ขึ้นก่อนนะครับ เพราะครับ ถ้าบางทีเนี่ยสมมตินะ เวลาแบบพี่เปิด Abyss ไปแล้วนะ อ่ะ เอางี้เข้าไป test ในนี้ให้ดูดีกว่านะครับ ตรงนี้มอนแม่งแบบมอนมันอ่อนไปนะครับ อ่ะ เข้าไป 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 เข้าไปปาร์ตี้โซโล่ไป solo solo นะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะฮะ มา อ่ะ ดูนะ ดูนะครับทุกคน เวลาพี่กด auto นะครับ สมมุตินะ พี่เซตตรงนั้นไว้แล้วนะ มันจะเป็นอันนี้ก่อนถูกไหมครับ จากนั้นมันจะเปิดด้วย ถ้าสมมุติพี่แบบเป็น Earth อยู่อะไรแบบนี้นะ หรือว่าแบบพี่ใช้สมุดอะไรอย่างนี้ อ่ะ แล้วแต่นะ อ่ะ พี่กดให้ก่อน เอาสมุดขึ้นมาก่อน เอาสมุดขึ้นมาก่อนนะครับ เอาสมุดขึ้นมานะครับ จะสังเกตนะครับ ตอนนี้เวลาพี่เซตสมุดเนี่ยนะครับ สมุดนะ สมุด สมุด สมุดนะครับ สมุดเนี่ยพี่จะเซตเป็น Earth แล้วจากนั้นพี่ใช้ chain หมด ของเดิมเราเป็น chain ไฟ chain ไฟถูกป่ะ เอานี้เอาแค่นี้ครับ เป็น Earth แล้วก็ chain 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 มาได้เลยนะครับ วิธีการเซตแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันคืออะไรนะครับ เวลาคุณกดไปตึ๊บตุ้มครับ มันจะเปิดด้วย Earth ครับ จากนั้นมันจะเป็น chain เห็นป่ะ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา แล้วถ้าคุณรีเนี่ย อันนี้ติดปุ๊บ มันจะเปิดด้วย chain ต่อครับนะฮะ แล้วก็เป็น Earth แล้วก็เป็น chain แล้วก็เป็น Earth แล้วก็เป็น chain ถูกป่ะ กดผิดมั่ว กดมั่วไปมั่วมาหมดเลยนะครับ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ คำถามคือทำไมพี่ต้องเซตเป็น Earth แบบนี้นะครับ ง่ายๆนะ คือเราเข้าใจ skill วิกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันจะ consume ไอ้พวก stat ที่มันติดกับมอนนะครับอ่ะอย่างเช่นอันนี้อ่ะสมมติถ้าเป็นเป็น Tremble แบบโป้งเห็นป่ะมอนมอนมันจะติด status นี้ครับมันจะติด Tremble นะแล้วถ้าคุณยิงนี่ไปปุ๊บมันก็จะกิน Tremble ทิ้งถูกไหมอันนี้พี่ช้าไปนิดนึงนะครับอ่ะขอกดก่อนนะครับแล้วพี่อ่ะ Tremble ติดแล้วนะพี่กดนี่ยิงปุ๊บปกติแล้ว Tremble ต้องหายถูกป่ะ แต่คุณดูนะ Tremble ไม่หายนะครับ Tremble ไม่หายนะครับเหตุผลง่ายๆเลยครับเพราะว่า Earth Stain เนี่ยมันเป็น skill ลงพื้นครับแล้วมอนที่อยู่ในเนี้ยมันติดตลอดเวลานะครับต่อให้คุณกินอ่ะโอ้ยเร็วไปอีกอ่ะนี่ต่อให้คุณกินไปนะ คุณดูนะ Tremble มันก็ยังอยู่ครับมันยังอยู่ตรงนั้นเป็นเวลาห้าวิครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือมอนมันจะติด status ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ต่อให้คุณยิงอะไรออกไปมันก็ไม่กิน stat หายไปมันจะไม่เหมือนไฟครับที่แบบยิงไปแล้ว stat มันหายนะฮะไม่เหมือนนะครับเพราะฉะนั้นคุณเปิดด้วยดินเนี่ยครับคุณเปิดด้วยดินค้างครับไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนก็แล้วแต่ครับแล้วคุณก็เปิดด้วยเนี่ยเอาลมยิงลมยิงหรือคุณจะใช้เปลี่ยนเป็นไฟก็ใช้ไฟยิงก็ได้นะครับเห็นป่ะมันจะติด status พวกนี้ตลอดเวลาครับเนี่ยครับเปิดด้วยดินนะครับจากนั้นลมบรรเลงเลยครับลงแบบโอ้โหเพลินเพลินนะครับนี่คือบิวเลยนะครับแนะนำบิวแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ set up นะครับเซตแบบนี้นะครับ เอาแบบเนี่ยครับ auto นะเป็น skill เล็กนะเป็น skill เล็กแบบนี้นะครับจากนั้นก็เป็น Terra นะครับจากนั้นใช้อันนี้นะครับเป็นลมใหญ่นะครับแล้วก็เป็นดินนะครับ คืออันเนี้ยข้อเสียเนี่ยข้อเสียเลยนะข้อเสียเลยนะ คือนะครับมัน มันจะเวลามัน Terra เนี่ยนะครับเวลา Terra มันติดเนี่ยมันจะเปิดด้วยลมก่อนนะครับ skill แรกมันจะว่าวนะครับจากนั้นเป็นดินแล้วก็จะเป็นลมดินลมแบบนี้หลังจากนั้นจะเริ่มแรงแต่สมมุติว่าถ้าคุณแบบมีกด Terra ติดก่อนแล้วก็ตามด้วยสมุดอย่างเงี้ย Tremble มันยังอยู่ครับแล้วคุณจะใช้ตรงเนี้ยนะครับใช้ลมยิงซ้ำได้อีกดอกหนึ่งทันทีเท่ากับคุณจะใช้ลมยิงได้สี่รอบครับคุณจะ skill ใหญ่ที่เป็นลมสี่รอบแล้วมันจะกลายเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแม่งโคตรแรงนะครับแม่งโคตรแรงแรงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณบิวแบบนี้ได้เลยนะครับบิวแบบนี้ได้เลยนะครับ skill เล็กนะครับ Terra นะครับแล้วก็ตามด้วยลมตามด้วยดินแล้วก็สมุดนะครับหรือเซตแบบนี้นะครับอ่ะถ้าเป็นสายไฟแหมก็ตีตีกันจังเลยลูกมานี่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 เอออ่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นตรงนี้นะครับ มันไม่ให้เปลี่ยนทุกคนมันไม่ให้เปลี่ยนทุกคนพี่ควรทำไงวะพี่ควรทำไงวะ เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงใช่ปะ ถูกปะเปลี่ยนปะ ไม่เปลี่ยนอ๋อพัจุนอ่ะออกให้ดูนะครับเฮ้ยหรือต้อง reset ต้อง reset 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 อ่ะหายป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 ะ ไม่ได้อ่ะออกไปดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะดูของบิวนี้นะครับอันนี้คือพี่จะใช้เป็นไฟนะครับเห็นปะ พี่ก็เซตแค่นี้เหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลยอันเนี้ยแล้วแต่คนนะ test ตรงเนี้ยสลับลอง test กันเองนะครับแล้วแต่คนนะครับบางคนแบบไม่เหมือนกันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นลอง test ดูนะแต่สำหรับตัวพี่แล้วพี่ทำแบบเนี้ยแรงกว่า นะครับแบบของพี่แบบนี้แรงกว่านะครับแต่บางช็อตก็แบบนี้เพราะฉะนั้นคุณลองไป test เองคุณลองไปตัดสินใจดูเองว่าแบบไหนมัน work ไม่ work นะเอาแบบนี้นะครับ work กว่านะครับส่วน manual นะครับเซตเหมือนกันหมดนะครับอย่างล่าบอลเนี่ยพี่จะมีโบกถูกไหมจะมีโบกมีอะไรอย่างนี้นะครับแต่สมมุติว่าถ้าแบบอ่ะเวลาตีหรือ PVP อะไรก็แล้วแต่นะครับแนะนำนะครับให้เซตไว้แบบนี้คำถามคือทำไมนะครับปกติแล้วนะครับเวลาคุณกด Terra เนี่ยนะครับสังเกตนะไอไอลูกเนี่ยมันจะหายไปนะครับหรือคุณกด Terra อะไรเงี้ยป่ะลูกแก้วมันไม่ขึ้นครับลูกแก้วมันไม่ขึ้นนะครับในขณะที่มันจะมี stat นะครับอันนึงครับพี่กดเข้าไปตรงนี้คุณกดเข้าไปที่ Nexus นะครับ Nexus เนี่ยนะครับมันจะมี skill นี้ถูกป่ะคือทุกครั้งที่ orb มัน gen ออกมานะครับคุณจะได้ Elemental Damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกครั้งที่คุณ gen orb นะครับมันจะบวกให้นะฮะเพราะฉะนั้นหมายความว่าตอนเนี้ยพอคุณใช้แบบเนี้ยพอคุณใช้แบบเนี้ยมันไม่ gen orb อะไรออกมาให้คุณเลยต่อให้คุณกดสมุดนะสมุดมันก็กินแต้มตรงนี้ไปถูกป่ะมันมันไม่มี orb ครับวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับคุณเวลาคุณใช้ skill เล็กเนี่ยหนึ่งเทียนป่ะมัน gen ขึ้นมาอ่ะไม่โผล่ขึ้นมาอีกอ่ะไม่โผล่ขึ้นมาอีกอ่ะนะครับอ่ะคุณต้องใช้ skill เล็กเห็นป่ะ skill เล็กมันจะโผล่ขึ้นมาถูกป่ะแล้วมันต้องมีเป้าถูกไหมมันต้องมีเป้าคราวนี้เวลาคุณลงดันหรือลงระดับ PVP เนี่ยคุณคงไม่วิ่งเข้าไปหาเขาเพื่อยิงเพื่อ gen ลูกแก้วหรอกคุณจะต้อง gen ลูกแก้วออกมาตั้งแต่แรกนะครับวิธีการ gen ง่ายที่สุดครับไอ้ skill เนี่ยของสาย Ghost เนี่ยมันยิงโง่ๆได้ครับคุณดูยิงตุ้มโผล่มาแล้วนะครับเช่นง่ายๆที่ส่วนใหญ่แล้ววิจะใช้แบบนี้กันแต่แรกคือหรือว่าเวลาลง war หรือลงอะไรแล้วแต่ครับมันจะใช้อันเนี้ยเพื่อบิวขึ้นมาก่อนพอคุณบิวขึ้นมาจากนั้นปุ๊บคุณกด Terra ครับพอคุณกด Terra เสร็จปุ๊บมันจะ consume ออฟไปทั้งหมดคุณกดขึ้นมาอีกแค่นี้ครับคุณยิงเวทแรงขึ้นแบบโคตรแรงแล้วครับจากนั้นเจอหน้าใครคุณกดสมุดยัดแค่นี้ครับกลับบ้านแน่นอนนะครับเพราะสมุดเนี่ยนะครับเวลาคุณยิงเนี่ยแม่งติด stun ด้วยนะครับคือคือแม่ง work มากนะครับส่วนเซต PVP นะครับยังทำได้สองแบบเหมือนเดิมที่พี่เคยแนะนำไปนะครับ PVP นะครับคุณจะใช้บิวแบบนี้ก็ได้นะครับแต่อย่างที่พี่บอกนะครับบิวนี้เป็นบิวที่คุณ boost damage ระยะใกล้ได้เร็วมากคือคุณจะ boost ระยะสั้นได้เร็วแต่ว่า max damage มันจะค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้เคยแนะนำไปแล้วลองไปดูเองนะครับ damage แบบนี้นะครับจะ boost ได้ค่อนข้างเร็วซึ่งวิธีการ set up นะครับเอ่ออันนี้นะครับให้เซตเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ Comet ให้เซตเป็นหนึ่งนะครับส่วนลมอันนี้ให้เซตเป็นสองและอันนี้เซตเป็นสองนะครับเซตแบบนี้นะหนึ่ง หนึ่ง สอง สองนะครับจะ boost damage ได้เร็วมากนะครับและคุณจะแบบใช้ไฟกับลมสลับกันได้ค่อนข้างดีนะครับหรือจะเป็นอีกบิวนึงนะครับก็คืออันนี้ได้เลยครับนี่คือบิวใหม่นะครับบิวนี้ ดี พี เอส โคตรสูงและโคตรล้นนะครับแต่คุณจะได้แค่ช็อตแรกจากนั้นเนี่ยพอ ulti กดไม่ติดเนี่ย damage มันค่อนข้างช้านะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับลองดูแล้วกันว่าคุณถนัดแบบไหนถ้าเพื่อนคุณ tank ได้ sup ได้ build นี้โคตรโหดนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนแบกเพื่อน แนะนำว่า build แบบนี้ไม่ค่อย work นะครับ เพราะมันจะ boost damage ได้ช้านะครับ ไปใช้อีกแบบหนึ่ง boost damage ระยะสั้นได้ไวกว่า แต่แค่ max damage จะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นคุณลองดูว่าทีมของคุณเป็นแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการทำมีแค่นี้เลยนะครับ ส่วนใครจะแบบจะบิวจะใช้น้ำบางคนพี่แล้วน้ำได้ไหมนะครับ คุณจะใช้น้ำก็ได้นะครับ คุณจะใช้น้ำก็ได้ แต่คำถามคือ แล้วทำไมพี่ถึงไม่ใช้น้ำนะครับทำไมพี่ไม่ใช้น้ำลมนะครับ หรือพี่ไม่ใช้น้ำแล้วต่อด้วยไฟ มันไม่เกี่ยวว่าน้ำไฟมันขัดกันนะ หรือว่าน้ำลมอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะ แต่ที่พี่เลือกใช้ดินง่ายๆเลยครับ เพราะดินเนี่ยนะครับมันจะลด P def กับ M def ด้วยนะครับ คุณลงดันคุณลงอะไรก็แล้วแต่มันติดสถานะ M def P def ครับ คุณยิงได้เข้าแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำนะครับ น้ำมันลบ P ATK M ATK คือมอนมันตีเรามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนึกออกปะลบ move speed งี้คุณจะลบทำไม คุณต้องวัด damage กันอยู่แล้วถูกป่ะหรือว่าแบบจะไปตีแบบอีที่แบบเป็นมังกรอ่ะบอสมังกรอ่ะแบบเอา damage มาขิงกันอ่ะ คุณวัดกันที่ damage ครับ เพราะฉะนั้นคุณนี่คุณต้องลดเกราะมัน แล้วคุณก็กดยัดทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นสมมุติเวลาคุณจะตีมังกรแบบรอบนี้ว้าวๆนะแบบว้าวๆเลยนะ สมมติมันเหลืออีกห้าวินะ คุณกดหนึ่งไป สองไป กดเทอร่าไป กดนี่ไป กดนี่ไป แล้วคุณเข้านะครับ หรือหรือมันยังไม่เต็มอ่ะคุณกด skill ใหญ่ทิ้งไปดอกหนึ่งอ่ะคุณกดทิ้งไป แค่นี้ใช่ป่ะ บิวขึ้นมา แค่นี้ครับ แล้วคุณเข้าเลยนะครับ คุณเข้าเลยชิวๆไอ้ตรงเนี้ยยี่สิบเนี่ยอยู่นานแต่ลูกแก้วอ่ะอยู่แป๊บเดียวแล้วหายนะครับเนี่ยเห็นป่ะยังไม่หายเลยฉะนั้นคุณกดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับให้มัน consume ครับยิงครับ ยิงครับ แล้วคุณเข้าบ้านเลยครับ คุณเข้าไปตีบอสเลยครับ มาถึงกดสมุดอัดหน้า แล้วมันจะตามด้วย skill พวกนี้ได้อีกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นโหดมากๆแน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูครับ รับรองว่า damage คุณ โอ พี สุดๆนะครับ ไม่ว่าจะล่าบอสอะไรก็แล้วแต่ ลองดูครับ ตอนนี้วิมันกำลังมานะฮะวิมันกำลังมา เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ